เจ้าลองขุดเบิ่งดู โอ้คักบ่ จวดเลยเห็นบ่ สิเบิ่งงามมันดิ โอเค โอเค โอ้ จวกโดด ขาวจั๊วเลยเห็นบ่ สำคัญ ก่อนอื่นก็กราบทักทายสวัสดีหมู่เพื่อนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เข้าป่าคือเก่าพี่น้องว่าสิพาสะดมมาไปขุดหน่อไม้ไร่อยู่ในสวนเฮาเองมาเฮ็ดกินมื้อนี้แกงกินมื้อนี้เอาก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ สาวดม มากับสาวดม
สบายดี
หน่อไม้ไร่อยู่ในสวนบัดนี้ สวนของบ่าวเปิบเอง สวนก็ติดทางเลยได้เว้ย
นอนหนึ่ง
ใส่บ่ ว้าหน่องามดิ นี่ จวกเข้าไป โอ้มาใส่เบิ่งว้าย งามเลย หน่อไม้เฮาเองพี่น้องเฮาปลูก นี่เป็นหน่อไม้ลายป้างามเลย
จะหมด
นี่ป้าสิเอามาแกงกินผู้ชายเพิ่นเป็นคนถือทรงถืออันนั้นธงผู้ช่วยผู้ซอยนี่ บักน้อยๆนี่ก็อยากมานำดื้อขนาด พี่ต้องพื้นๆแท้ อีกหน่ออีกหน่อ ใส่ถุงไว้ นี่ใส่ถุงบักน้อยๆนี่ไว้ มาหลักแล้วหน่อไม้เฮา จักบักใดเด้มาหลัก คือว่าแล้วบ่ตีแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เป็นอ่ะมันติดอยู่กับทางนะทุกคนนะเขาก็เลยมาหลักโอ้จะได้ได้พุ่นนะ หมดเลยเขาหลัก หมดเขาหลักเลย หน่อไม้ก็ อู้จากไผเด้มาลักนี่มาลักอยากกินกับคอดีๆกว่ามาลักอีกบัดนี้ มันมีคนมาลักเลยหน่อไม้เฮานี่โอ้ย ได้เว้ย เห็นปะ โอ้หน่อน้อยเลยเอาสับลง สับเล็กๆเลย เออ
อืม
เออ เดี๋ยวได้แล้วอีกหน่อหนึ่ง ตัวที่เหลือเขาไปเห็นเขาก็มาขุด สับลึกๆเลย เพราะว่ามันอ่อนเออ โอ้อยู่เทิงอีกอันหนึ่งเออโอเคเท่านั้นแหละ
อืม อืมหนัง
โอ้ปัง
อืม ปิวเลย
ปิวเลยนี่ได้อีกหน่อแล้วใส่กระเป๋านี่ลูกชายบักยาวๆเลยใหญ่เลยนี่ว้าวหน่องามเลยนะเฮ้ยเอเอาแม่เอเสเบิ้งนี่หน่อไม้ไหลโอเคเลยต้นนี้ก็อยู่สูงเลยนี่เอามาแกงกินมันนี่แกงหน่อไม้ได้สามหน่อเสเบิ้งเนี่ยว้าพุ่นนี่พอได้แกงเลยวันนี้เป็นสวนมันเนาะเป็นสวนมันของอีแม่เพิ่นปลูกไว้เอาไปกินมันก็บ่ได้หลายหรอกก็เป็นต้นสารพวกสารพวกอย่างนี้แหละอยู่ลุ่มเพิ่นก็หกมันเฮาบ่ได้ทางบ่ได้เสียมันว่าบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยได้สามหน่อแล้ว
ได้ลายบ่เฮ้ย หาเงินแหน่
พอเฮ้ยพอพอพอปงให้มันเกิดอีกเห็นบ่
อืม
อย่าละน้อยๆนะบ่เอาให้มันเกิดอีกได้สามหน่อแล้วอย่าละอย่าละปามันปามันได้หลายแล้วนี่ได้สามหน่ออีกคือเขานี่
อ่าฮะ
เห็นบ่เห็นบ่บ่เห็นแล้วก็ยามาได้หลายแล้วอย่าเราเห็นแล้วยาขึ้นมาได้หลายแล้วพอเลยลายบ่ลองถอดมาดูเดี๋ยวเบิ่งได้ลายบ่เอ้ป้านี่นี่ซ้ำนี่ก็พอได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยซ้ำสิแกงนี่ก็ได้เต็มหม้ออยู่เป็นอาหารแรงนี่นะคุณแต่ลายอยู่หมดเขามาลักก่อนล่ะว่าเอาเมื่อเลยเอามือเฮ็ดยืนเลย
อืม
เอามือเฮ็ดยืนเลยใส่กระเป๋าไปเฮ้ยเก็บขึ้นเก็บขึ้นอืมเดี๋ยวสิเก็บผักขะแล้วก็ขุดหน่อไม้นะหน่อไม้ยังหน่อไม้
ไพหวาน
หน่อไม้หวานบ่
อืมไผบ้านไผบ้าน
ไผ่บ้านนี่เฮาจะเอาผักขะสองสามยอดเอาไม้แกงกับหน่อไม้แต่ว่าหน่อไม้เฮาก็ยังบ่ได้หลายเดี๋ยวเฮาสิขุดอ่าไผ่บ้านหน่อไม้ไผ่บ้านนี่แซ่บเด้พี่น้องเอ้ยนี่เฮาปลูกไว้พุ่นอยู่ลุ่มพุ่นให้สะดมเพิ่นเอาผักขะก่อนโอ้ยเจ้าเตี้ยก็ยังอยากเอาเนาะเพ่เพ่เพ่มาพี่ข้อยสิเอาให้มา เฮาผู้คนสูงนี่ สบายสูงยาวเขาดีคือบ่ปื้อเห็นบ่ เห็นหยังก็ได้เห็นบ่ นี่ เก็บปลาขะก็สบายเลยยืนเอารถเลยนี่อยู่เทิงเนี่ยยืนเอารถแล้ว ว่าคนสูงเด้ นี่ คนสูงเห็นหยังก็สบายนะคนสูงนี่นะนี่ ผักขะงามๆนี่เอามาแกงกับหน่อไม้นี่ ผักขะกับผักขะปลูกเอง มันจะปรุงซ่าแน่นิดนึงเพราะว่ามีชาวบ้านเขามาขอ เขาก็ให้เพิ่นเนาะเขาก็อยู่ใบอยู่เฮือนไกลบ้านเคียงเขามาขอกินเขาก็แบ่งให้เขา บ่พอได้แกงเห็นบ่ นี่
จนบาดมือ
บาดมือวะ กินซีมือเจ้าคือเก่าได้แกงหน่อไม้เลย เฮ็ดแซ่บๆเด้อ พี่น้องไผบ้านเฮา งามๆเลยนี่ นี่พุ่น ลายอยู่พุ่นอยู่พุ่นก็เต็มอยู่ มันออกเต็มหมดเลยแต่ว่าเฮาจะเอาหนึ่งยอดตัวนี้เฮาจะเอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้เอาตัวใหญ่แล้วก็เอาตัวพุ่นแน่ตัวพุ่นยอดหนึ่งนะเอาสามยอดพอแกงเอาลองลองเบิ่งเจ้าลองขุดเบิ่งดู โอ้คักบ่ จวดเลยเห็นบ่ สิเบิ่งงามมันดิ หน่อไม้นี่สิแซ่บ เป็นไผบ้านนี่สิแซ่บหวานพี่น้องเจ้าเจ้ารสนี่ จนหลายเขาสินิยมปลูก แต่ว่าลำต้นมันเขาก็เอามาใส่ เฮ็ดพวกอ่าอุปกรณ์โต๊ะตั้งก็ได้หรือว่าเครื่องตักผ้าก็ได้พี่น้องนี่มันซื่อๆเลยบ่มีขดนะลำต้นของมันนะนะ นี่ ใช้เจ้าลองใช้ไปดู ระวังอย่าให้ถึกอ่าตัวอยู่หลุมเด้อ โอเค โอเค โอ้ จวกโดด ขาจั่วเลยเห็นบ่ สำคาผู้สาวเลย พี่ลึก อันไหนบักน้อยๆนะก็ยังมามันสิอ่อนทุกคนเลย นี่เสเบิ่งสะดมป้าเนาะตอนนั้นใหญ่เด้เนาะ ปาติโตนี่
มีเห็ดนะ
โอ้ยคักอะไรนี่นะ โอเคทุกคนเอาขุดไผ่บ้านมาตื่มสามสามหน่อเอามาแกงเพราะว่ายันมันบ่พอนี่กินกับครอบครัวนี่ งามเลยเห็นบ่หน่องามๆเนาะทุกคนเลยนี่ เห็นบ่ นี่ นี่แล้วก็มีหน่อไม้ ไผ่บ้านเกินนี่ ไหน
เดี๋ยวจะไอ้ปลามา
แล้วก็หน่อไม้ไล่เด้นี่ พุ่น
โอเคมา สบายดี สบายดีจ้า
อืม
ไปสบายดีสุตะ ก็จะนั่งเนาะ
อืม
ที่สุตะ
อืม
อืมสบาย สบายดีนี่มือเพื่อนนี่ แซ่บ ไปแซ่บแซ่บ
ไปตลาดไปซื้อนะ พวกอ่าผักขะแยงแล้วก็ ใบยะนางแล้วก็มีนะผักที่เฮาสิใส่มื้ออื้อพร้อมเพราะว่าอยู่ในสวนบ่มีพี่น้อง มีแต่ผักขะอย่างเดียวอยู่ในสวนก็ซื้อมา นี่ก็เป็นเครื่องปรุง หน่อไม้กับมะอึ เห็ด
ค่ะ
นี่ก็เป็นยะนาง อันนี้ก็ผักแล้วก็ ผักขะแยง ใส่แกงหน่อไม้พุ่น อยู่พุ่นก็ผักขะสะดมเพิ่นนะเอามาแต่สวนตรงกินนี่ฮะเอามาแต่สวน ไว้ใส่แกงหน่อไม้เลยนี่ให้สาวดมมาล้างเอาล้างไหม ตัดเอานอนเลยยาวๆไป ส้มผักขะสีแกงหน่อไม้ กินสีมือสาวดมคือเก่า อันนี้เฮ็ดอันยังเคินหูหนูบ่
เห็ดหูหนู
โอ้ยเฮ็ดหูหนู ตายแล้ว ผักขะแยงยอดมะอึแล้วก็มะอึ
อืม
มือนี่ตัดให้เป็นต้นน้อยๆให้มันใหญ่พอดีนะ เนาะ
ก็เป็นจัง
ดีแล้ววะ
อืม
ผักขะบ่ขาดบ่ได้ ผัก เครื่องปรุงเฮา
เดี๋ยวนะ
ใส่หม้อ เอาเจ้า จมมาหิวข้าวแล้ว
อืม
เอาไปใส่ใกล้ๆดิ ใส่หมดเลย
แล้วก็ ปลา เอาสิ
สาวดมกินก่อนแบบบ่ท่าเลย สงสัยสิหิว นี่ บรรยากาศกับฝนกำลังกำลังตกอยู่นอกอะ ใช่แม่เด้อ โว้ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยนอนบ่ลูก น่ายิ้มเลยตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยจ๊ะ อาจ๊ะ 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 มาพี่น้องเอ้ยมามากินข้าวนำกันพี่น้องกินแกงหน่อไม้คือเก่ามื้อนี้กินซีมือสาวดม อืม สุดยอด
ใช่กูไอเบ
ตุ้ยนุ้ยมากินข้าวพอนะลูก
อืม
ดูละ จ้าเว้ย จวกปอก
เอาเลยฮะ
แบบมะนาวบ่มะนาวใส่เออจังบ่
อดจอนเลย
อ่อน เอานี่อยากตังค์นะ
Bên nào tặng ha kệ
ที่นี่ มา
chẳng mà chặt đi để mà hôi
จ้า
rồi tay cái gì đây
ต่อตัวสี
cái này nè ừ chặt đi bật chặt đi
สุด
bye. Ừ cơ ngọ nghìn cỡ nhá.
แซ่บบ่แซ่บบ่เอ้ยแซ่บบ่
แซ่บ
อ่าแซ่บเด้
Ngọ xe bò
อีน้อยๆได้แซ่บบ่
xe bò xe à
มาเอ้ย ขี้ขี้ดื้อ
ừ.
อืมเขากินข้าวแล้วเพิ่นซอได้บัดนี้เด้ <laughs> โอ้ยคุณนายแม่กินข้าวเพิ่น มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องแกงหน่อไม้บ่มีหยังหลายกินสีมือสะดมคือเก่าผ่านไปบ่โดนเกลี้ยงแซ่บคักแท้แน่
Ba ơi.
พี่สั่งอีกอันนั้นน่ะเออคนดื้อนี่หลักไหลนะ
Ừ.
ไงคือดื้อแท้ฮะตีใช่บ่คือดื้อแท้หน่อยๆนี่เก่งเลยเฮ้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 ยดื้อว่ะ
Đấy.
โซ่เขากินข้าวนี่เบิ่งนี่โซ่กินข้าวโอ้ยแน่นอนเนี่ยตุยนุ่ยนี่เอาพี่น้องสำหรับนี้ก็บ่มีหยังหลายก็บ่ได้เข้าป่าคือเก่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ยามหน้าฝนฝนมันตกอากาศมันชื้นวันนี้ก็ขอขอบใจหมู่ครูเนาะที่เข้ามาติดตามและเข้ามาชมบทที่ผมจนจบแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโบคนหากินเนี่ยทุกคนเจอกันใหม่ในมื้อหน้าหรือคลิปต่อไปทุกคนสำหรับมื้อนี้สวัสดี